สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกท่านนะคะค่ะเดี๋ยววันนี้นะคะปามจะมาพาทุกคนนะคะ ยืดกล้ามเนื้อนะคะ โดยที่ท่ายืดเหล่านี้ทุกท่านสามารถนำไปปรับใช้กับผู้ป่วยที่ท่านดูแลอยู่ได้นะคะ โดยปามจะทำเป็น mirror หรือเป็นกระจกให้ทุกท่านนะคะ ทุกท่านสามารถดูและทำตามได้เลย เดี๋ยวเราจะเริ่มท่าแรกนะคะ ให้ทุกท่านนั่งยืดตัวตรงแยกขาออกความกว้างประมาณหัวไหล่นะคะนำมือสองข้างจับที่บริเวณท้องของเรานะคะ แล้วก็ให้หายใจเข้าลึกเหมือนเราเป่าลูกโป่งนะคะ ให้ท้องพองออกนะคะ และหายใจออกให้ท้องแฟบลงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาทดลองกัน3ครั้งนะคะ หายใจออกยาว
ท้องแฟบ
หายใจเข้าลึกค่ะ
ท้องป่องค่ะ
หายใจออกยาว
ท้องแฟบ
อีกครั้งค่ะ หายใจเข้าลึก
ท้องป่องค่ะ
และหายใจออกยาว
ท้องแฟบ
โอเค เดี๋ยวเราจะมาเริ่มยืดกล้ามเนื้อคอทางด้านหน้าของเรานะคะ โดยให้ทุกท่านนำนิ้วโป้งขึ้นมาค่ะ หลังจากนั้นให้แปะบริเวณคางนะคะ แล้วก็เงยหน้าขึ้น ใช้นิ้วโป้งดันคางขึ้น ผู้ป่วยบางท่านอาจจะก้มหน้านะคะ แล้วก็มีความตึงตัวของบริเวณคางหรือคอทางด้านหน้าสูงนะ เราก็จะค่อยๆทำท่านี้นะคะ แล้วก็นับค้างไว้ 15 วินาที เริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
และ
15ค่ะ
ค่อยๆลดมือลง เราจะทำแต่ละท่าเนี่ย 2-3 ครั้ง แต่ในวันนี้เราจะยกตัวอย่างให้ท่าละ 1 ครั้งนะคะ หลังจากนั้นให้นำมือทั้งสองข้างค่ะ แปะบริเวณหลังศีรษะแล้วกางศอกออกนะคะ แล้วเราจะยืดกล้ามเนื้อคอทางด้านหลังโดยการหุบศอกมาทางด้านหน้าก้มศีรษะลง โดยที่หลังยังตรงอยู่นะคะ ก้มเฉพาะศีรษะนะคะ ถ้าตึงแล้วค้างไว้นะคะ นับพร้อมกัน 15 วินาที เริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ
แล้วค่อยๆคลายมือเงยหน้าขึ้นนะคะ ถ้าตึงแล้วค้างไว้ 15 วินาที เริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
และ
15ค่ะ ออกหลังจากนั้นทำสลับข้างค่ะ มือซ้ายจับเก้าอี้ มือขวายกขึ้น แล้วก็จับบริเวณหูข้างซ้ายนะคะ แล้วเอียงศีรษะไปทางขวาลำตัวตรงนะคะ ให้รู้สึกตึงบริเวณบ่าด้านข้างนะคะ ถ้าตึงแล้วค้างไว้เลยค่ะ
อีกครั้งนะคะ ค่อยๆหมุนนะ
1 2 ช้าๆค่ะ
ขอเป็นวงกลม
4 5
ใหญ่
6 7 8 9 และ 10
หลังจากนั้นหมุนย้อนกลับนับ
1 2 3 4 5 6
ลงนะ
7 8 9
อีกทีเดียว
10
โอเค ถ้าผู้ป่วยทำท่านี้ไม่ได้ให้เอาหลังออกแต่ถ้าทำได้ให้เหยียดแขนออกมาด้านหน้านะคะ บอกให้เขาค่อยๆยกแขนขึ้น ถ้าเขาทำไม่ได้ให้เรานำมือประคองบริเวณข้อศอกแล้วค่อยๆประคองเขาขึ้นไปหลังจากนั้นบอกเขาว่าให้เหยียดแขนขึ้นไปหาเพดานอีกนิดนึง โอเค แล้วเราจะค้างท่านี้ไว้ 15 วินาทีเริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ค่ะ
ยกมือลงช้าๆข้างนะคะ ให้รู้สึกตึงบริเวณลำตัวด้านข้าง ถ้าตึงแล้วให้ค้างเอาไว้นะคะ 15 วินาทีเช่นเดิมเริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
และ
15 ค่ะ
ดึงตัวกลับมาทำสลับข้าง มือซ้ายวางที่วางแขน มือขวายกขึ้นแล้วยืดตัวขึ้นตรงก่อนพยายามไม่พิงพนักเก้าอี้นะคะ แล้วเอียงลำตัวไปทางซ้ายของทุกคนเท่าที่ทำได้ ถ้าตึงแล้วค้างไว้ 15 วินาทีเริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
และ
15 ค่ะ
งอข้อศอก
ถ้าถือว่าทำได้แล้วค่อยๆเลื่อนศอกไปวางที่หน้าขาของทุกท่านนะคะ หลังจากนั้นก้มศีรษะลงแล้วโก่งหลังขึ้นเล็กน้อยค่ะ เดี๋ยวเราจะค้างท่านี้ไว้ 15 วินาทีเริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ
เงยหน้ากลับขึ้นมา ขวาก
ด
แล้วยกขาขึ้นเท่าที่ไหวนะคะ แล้วก็ก้มศีรษะลง ถ้าตึงแล้วค้างเอาไว้ 15 วินาทีเริ่มนับเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ
เดี๋ยวเราจะนั่งไขว่ห้างแบบผู้ชายนะคะ ยกขาเป็นเลข4นะคะ โดยเริ่มจากขาข้างขวาก่อนยกขาขึ้นแล้วไขว่ห้าง ติดกางเกงดึงกางเกงก่อน <laughs> หนึ่งติดกางเกงนะคะสองมันตึงนะคะ ก็ลองเลือกดูนะทีนี้ถ้าเกิดใครมีลักษณะแบบนี้นะ แปลว่าข้อสะโพกค่อนข้างตึงนะคะ เราก็เริ่มจากการขยับข้อสะโพกของเราเบาๆขึ้นลงก่อน โดยใช้มือประคองขึ้นลง ถ้าผู้ป่วยรู้สึกเหมือนต่อต้าน แล้วเขาทำไม่ได้แปลว่าเขาเริ่มรู้สึกตึงเนาะ เพราะฉะนั้นเราก็ค่อยๆทำช้าๆเบาๆก่อน เมื่อดูแล้วว่าเขากดลงไปและเป็นลักษณะนี้ได้แล้วนะคะ เขาก็พร้อมจะทำท่าต่อไปแล้วนะคะ เราก็นำมือทั้งสองข้างมาวางที่ขา แล้วก็พับตัวลง อันนี้จะเป็นการยืดกล้ามเนื้อก้นมัดลึกนะคะ ค่อยๆพับตัวลงช้าๆ ผู้ดูแลจะไม่ผลักผู้ป่วยลงไปนะคะ เพราะฉะนั้นผู้ป่วยจะทำให้ผู้ป่วยรู้สึกกลัวนะ เราค่อยๆค่อยๆโน้มตัวลงไปช้าๆ อย่างนุ่มนวล ค้างท่านี้ไว้ 15 วินาทีเริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15ค่ะ
โอเคแล้วค่อยๆยืดตัวกลับขึ้นมา อย่าลืมนะ แต่ละท่าทำ2-3 ครั้ง เอาขาขึ้นก่อน
ข้างเดิมค่ะข้างเดิม
ข้างเดิมก่อนข้างเดิมก่อน หลังจากนั้นนะคะให้พับขานี้ขึ้นอีกทีนึง โอเค มือซ้ายจับหัวเข่าข้างขวาทางด้านนอก ยกขึ้นไว้ บิดลำตัวไปทางขวา แล้วมือขวาจับบริเวณพนักเก้าอี้แล้วยืดตัวขึ้น แล้วค้างท่านี้ไว้ 15 วินาทีเริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 และ 15 ค่ะ
เยี่ยมยอดมาค่อยๆบิดตัวกลับมา แล้วก็ลดขาลงหลังจากนั้นก็ยกขาแล้วก็วาง ขาเลื่อนมือลงไป ตึงแค่ไหนค้างไว้นะคะ แล้วก้มศีรษะลง เริ่มนับเลยค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14
และ
15 ค่ะ
โอเคเลื่อนมือกลับขึ้นมาแล้วใช้ปลายเท้าดึงบล็อกกลับ
ปรบมือให้ตัวเองหน่อยค่ะ
โอเคค่ะเยี่ยมมากเลย